สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับผมสวัสดี
ค่ะ
FC แฟนคลับของ
สาว
หมอลำ แล้วก็สวัสดี FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
มื้อนี้วันที่ 24 กันยายนนะครับผมเป็นวันเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
กันยายนค่ะ ค่ะ
ณ สนามกีฬากลางบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัย
ค่ะ
จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ค่ะ ก็เป็นฤกษ์งามยามด
ฤกษ์งามยามดีคีรับผมหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ
นะคะ
ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีกำหนดการที่จะเปิดฤดูกาลในวันที่ 21 กุมภาอ๋อขออภัย
ค่ะ
21 กันยายนนะครับ
กันยา ค่ะ
แล้วทีนี้เนื่องด้วยว่าช่วงนี้พายุเข้า
ค่ะ
ทางบอสโจนะครับทีมผู้บริหารก็เลยมีมติที่จะเลื่อนออกไป
ค่ะ
มาเป็นวันนี้วันที่ 24
แต่ก็ยังคงอยู่ใน
แต่ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพายุอยู่
อา
แล้วทีนี้สาเหตุไหนอะไรที่เราถึงไม่ได้ไปสาวสีทั้งที่เราก็จองห้องแล้ว
เออ
แล้วก็บอกว่าจะไป
ใช่ ถ้ามัน <tsk> ไม่มีฝนเนาะ เอาง่ายๆถ้าไม่มีฝนตอนเนี้ยเราคงอยู่หน้าเวทีไปแล้วล่ะ
อือฮึ ครับ
เพราะว่าก็คือเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
แต่สำหรับฝนฟ้าอากาศมันก็เป็นเรื่องที่ห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ได้เนาะ เราก็เลยแบบเสียใจ แอบเสียใจอยู่นะเพราะว่า
ครับแอบเสียใจอยู่เสียดาย
เสียดายด้วยอยากไปชมจอใหม่
แอบ
อยากไปชมเวทีใหม่ คือแบบอยากไปดูหน้างานสดๆว่ามันจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าปีที่แล้วเขาก็ทำไว้ดีมากนะคะ
อา
ขนาดแบบโอ้ช่วงนั้นก็เหมือนกับว่าระบบไฟอะไรช้าหน่อย
อือฮึๆ
แต่ พอเปิดออกมามันว้าวเลยอย่างเงี้ยค่ะจอแบบทั้งเวทีอะไรเนี่ยค่ะ
ครับผม
ก็คือลงตัวมากๆ
อืม
แล้วปีเนี้ยมันพิเศษ
อือฮึ
มากๆเลย จนเราแทบแบบ <tsk> อุ๊ยเสียดายมากเลยบ่าวโจ้ เพราะว่าถ้าจะเดินทางอ่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าถนนทางออกจากที่เราอยู่อำเภอภูเรือเนาะ
ครับ อือฮึ
ค่อนข้างจะเป็นหุบเขาแล้วก็เป็นหน้าผาเนาะ
ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยเมื่อ
แล้วฝนตกทั้งวันทั้งคืน
ใช่ ตอนนั้นดินถล่ม
หมอกด้วย แล้วมีน้ำป่ามาอะไรมา
ดินถล่ม
แล้วก็เลย
เออ
ขออภัยเนาะที่ไม่ได้เดินทางไปทั้งที่พูดไว้แล้วว่าจะไป
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ส่งกำลังใจไปแล้วก็เจอกันในไลฟ์สดกลุ่มปิดของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนทางห้องที่เราจองไว้เนี่ยตอนนี้ก็ได้โทรหาทางพี่น้อยเนาะแอดมิน
ค่ะ
มังกรอีสานก็บอกว่าปล่อยห้องให้หน่อยหรือถ้าปล่อยไม่ได้จริงๆนะครับผมก็ให้แฟนคลับเนี่ยที่เขาไม่มีห้องพักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สามารถเข้าไปพักได้ฟรีเลย เพราะว่าบ่าวโจ้ดีไซน์จ่ายตังค์ไว้แล้วเนาะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เป็นยังไงหน้างานสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็เหมือนยังไม่มีฝนเนาะเห็นตอนเช้า
โอ้โฮ ก่อนหน้านี้ในช่วงบ่ายโมง บ่าย เที่ยงบ่ายโมงเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือยังปลอดฝนท้องฟ้า โอ้
ครับผม
ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากเลย แต่ว่าเห็นว่าก่อนสักพักหนึ่งที่ก่อนที่เราจะนำเสนอคลิปเนี้ยค่ะ
เหมือนจะมีฝนตกปรอยๆนะ
เหมือนค่ะ
เพราะว่าเห็นทางเหมือนป่าช่วยไหม
อืม
เห็นป่าช่วยลงไว้เมื่อสักครู่หรือเปล่า เดี๋ยวๆๆเหมือนเป็นไลฟ์สดอะ
ค่ะ ก็ แล้วก็เห็นทางด้านทีมงานเนาะศิลปินบุคลากรในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้คือลงคลิปกันอย่างรัวๆเลยแล้วก็
ครับผม
เห็นแวบหนึ่งคือน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นไป test
อืมอ่ะนี่ไง
sound นะคะบนเวทีมาแล้ว
ใน ป่าช่วยพาม่วนนี่ไงเพจป่าช่วยปามพาม่วนเนี่ย
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้คือใช่เปียกแล้ว
คือเราเห็น FC แฟนคลับอยู่หน้าเวทีก็คือพากันกางร่มกันแล้วแล้วก็ไม่แน่ใจว่าฝนตกหรือเปล่าอาจจะตกปล่อยๆแหละเสียไม่ได้ตกแรงเนาะไม่ได้ตกแรง
ค่ะ ค่ะแต่ก่อนหน้านี้คือท้องฟ้าแบบว่าโปร่งเลย แต่ว่าก็อย่างว่าแหละเนาะหน้าฝนเนาะค่ะ
ครับ แล้วก็พายุด้วยอืม
พายุที่เข้ามาด้วย อุตส่าห์เลื่อนมาแล้วก็
แม่น
ยังบ่หวิดพี่น้องเอาไง
ครับผมไม่เป็นไรเราเชื่อว่าตอนที่ทำการแสดงตอนที่เปิดวงตอนที่ทำการโชว์เนี่ยฟ้าฝนจะต้องเป็นใจ
ไม่เป็นไรอะ พลัง ค่ะ ค่ะ
ฟ้าจะต้องหยุดฝนจะต้องหยุดแน่นอนเพราะบอสโจได้บนแล้วก็ปักตะไคร้ไว้แล้วเรียบร้อยครับ
อ้าว ใช่ไหมใช่ไหมคะ แล้วอีกอย่างค่ะ ก็พลังมวลชน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็คือหลั่งไหลตอนนี้เข้าไปเยอะกันมากๆแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงกลุ่มบ้านฮักอื่นๆศิลปินนะคะ
อ่า อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นนางเอกออมแอมนะคะ หรือว่าพระเอกวัดศิวดล
ครับ
แล้วก็อีกหลายๆคนเลยนะคะ
ครับผมแล้วก็ FC แฟนคลับของทางโตเกียวมิวสิกครับตอนนี้ก็ไปรอที่หน้างานเรียบร้อยแล้ว
อา เห็นผู้บริหารมานั่งจุ้มกันแล้วนะ
ใช่ไหม
จุ้มกันอยู่แล้วตอน <chuckles>
เออมานั่งจุ่มกันติ
มานั่งจุ่มกันแล้ว
เธอไม่เธอพูดภาษามานั่งจุ้มกัน
<chuckles>
มันฟังไม่ทันอ๋อเขาเออมานั่งจุ่มกันพี่น้องครับอื
<laughs> เหรอ ซุ่มกันแล้ว มานั่งปรึกษาบรีฟงานกันแล้วนะคะแล้วก็
ม ครับผม
ตอนเนี้ยคือ ทะลุล้านแล้วนะ
นี่จะบอกอะไรให้ว่า
<chuckles> ยอดขายกลุ่มปิดนะ
ไลฟ์กลุ่มปิดนะครับตอนนี้หมื่นแตกเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้วก็
หมื่นแตกคูณไปก็ล้านกว่า ล้านละ
149นะคะ
149เหรอ
ใช่ 149
อืม อ่ะนั่นแหละครับพี่น้องครับเนาะก็อย่าลืมนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับสามารถเดินทางไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในวันเปิดฤดูกาลวันนี้ด้วยเนาะ
อา ค่ะ ค่ะ
ส่วนใครที่ไม่ได้เดินทางไปเหมือนอย่างพวกเราอย่างนี้เนาะเนื่องด้วยติดภารกิจอะไรหลายๆอย่างติดฟ้าติดฝนเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยอ่ะก็ว่ากันไปก็สามารถรับชมได้ที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดได้เลยนะครับผม
ค่ะ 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 ซื้อบัตรซื้อตั๋วตอนนี้ยังทันค่ะ
อืมนั่นแหละครับแล้วก็ขออวยพรหน่อยสาวส
ค่ะก็ขอให้วันนี้นะคะ
ี
สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงได้ราบรื่นนะคะแล้วก็ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝน
ครับ ครับผม
แล้วก็หมานๆกันทุกคนเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็หลังจากจบงานนะคะ ก็ให้ แฟนคลับ FC ที่เดินทางไปร่วมงานเนี่ยได้พักผ่อนนอนหลับ แล้วก็เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ
ครับผมเนาะ
อะ
ขอให้มี FC แฟนคลับเข้าไปรับชมเยอะๆเนาะโอ้เสียดายเสียดายมากๆอืม
ค่ะ เสียดาย อุ๊ยแต่ปีที่แล้วเราแบบ เป็นฝนก็ปรอยๆเนาะ
อื
แต่ว่าเราก็เดินทางออกหน้าก่อนหน้านั้น
มๆๆๆ ครับ
แต่ว่าอันนี้มันคือตกติดกันมาหลายวันมาก ภูเรือไม่เคยน้ำท่วม น้ำท่วมเป็นบางพื้นที่แล้วนะคะ
ครับผม อานี่แหละครับพี่น้อง
อะ ส่งกำลังใจทางออนไลน์กันดีกว่าค่ะ ฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ซื้อกลุ่มปิดสามารถซื้อได้เลยหน้าที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือ
ถือว่าคุ้มสุดคุ้มจริงๆได้ดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบแสงสีเสียงที่บอกได้เลยว่า
อะ
เราไม่เคยเห็นหมอลำวงไหนหรือยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
อา
คือแบบมาเต็มจริงๆ
อยากดูตอนนี้แหละเออ อยากดูตอนแสดงสดๆนี่แหละ
เออคือมาเต็มจริงๆด้วยเขาเรียกว่า ด้วยการยัดจอ LED ใส่ลงไปอะ
ค่ะ
อาจจะเป็นความเสี่ยงนิดนึงแต่ถ้าทำถึงจะสวยเหมือนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โหเขาลงทุนที่จะยัดจอ LED ใส่ไปหมดเลย
ค่ะ
คือล้ำมาก
คือ
จนแบบว่าทางกลุ่มหมอลำกลุ่มใหญ่อะที่มีคนอยู่เป็นแสนอะ
ค่ะ ค่ะ
จนเขาได้ออกมาชื่นชมว่าฉากสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้คือเป็นฉากที่ล้ำแล้วก็เขาเรียกว่าจะนำพาให้วงหมอลำเนี่ย คือเขาเรียกว่าอะไรพัฒนากันอย่างเงี้ยต่อไปคือ
คืออา ก็คือเป็นแนวทางเนาะ
ไม่หยุดที่จะพัฒนา
ใช่ค่ะมันสามารถที่จะ ไปได้อีกไกล
เป็นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ
ค่ะ
เอามาปรับใช้กับเขาเรียกว่าวงการหมอลำส่งเสริมให้วงการหมอลำเนี่ยดู
อืมหมอลำ Social <chuckles>
modern มากขึ้นแล้วก็เข้ากับยุค
ดู High end
สมัยมากขึ้น
ดู High
แล้วก็สามารถเข้ากับเขาเรียกว่าคนทุกเพศทุกวัยได้
ดู ใช่
อย่างวัยรุ่นเอยอะไรเอยจากเมื่อก่อนไม่ชอบหมอลำแต่ทีนี้อะหมอลำปรับให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น
อา ค่ะ
มีการใช้เพลง
มันทันสมัยมันเก๋อย่างเงี้ยค่ะ
มีการใช้เพลงที่เป็นเพลงกระแส
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการใช้แบบว่าอย่างเห็นหลายๆวงใช้ EDM
ค่ะ
ใช้ดนตรีที่แบบว่า
เธค
EDM
เปิดในผับอา
เข้ามาเปิด แล้วก็มีระบบไฟสาวน้อยเพชรบ้านแพงไฟปีนี้คือเห็นบอสโจลงบอกว่าไฟบีมเดี๋ยวๆๆแวบๆอยู่นี่ไง
ค่ะ
ไฟบีม56ตัวคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง บนรถแห่สาวน้อยอีก30ตัว
อา อาก็คือ
อีกเกือบ 30ตัวก็ประมาณเกือบ80ตัวไฟบีมก็คือไฟที่ส่องขึ้นฟ้าเขาเอิ้นว่าไฟหลอกกระเทยหั่นน่ะ
ไฟ อ๋อ
เคยได้ยินบ่
มีงานบ้านไหนก็ต้องเห็นแสงไฟขึ้นส่องขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยเนาะอืมค่ะก็
อืม
อย่างว่าแหละแต่ว่าเราคิดว่าดูไลฟ์สดอยู่ทางบ้านก็น่าจะได้รับชมความยิ่งใหญ่อลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้แน่นอนค่ะแต่ใครที่ได้ไปก็
ครับผม
อะก็ขอให้สนุกกันจอยกันเต็มที่นะคะ
ครับผมแล้วก็มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือรับเชิญนะครับโตเกียวมิวสิกเต็มวงนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยโอ้โหพี่น้องครับ
ค่ะ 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 ก็ว่าจะไปหาผู้ใหญ่บ้าน
คือได้2 ต่ออ่ะ
ค่ะ
คุ้มมากอ่ะ
ค่ะโอ้แฟนคลับ
คือคุ้มสุดคุ้มจริงๆแฟนคลับโตเกียวก็น่ารักเข้ามาอุดหนุนบัตรกลุ่มปิดของทางสาวน้อยคือเยอะมากและเชื่อว่าหน้างานอีกเยอะเลย
โตเกียวมิวสิกก็เยอะอา ค่ะ ค่ะ แล้วจะโชว์อะไรต้องรอติดตามได้เลยค่ะ
รอติดตามนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็นี่แหละครับพี่น้องครับออกมาขอแสดงความยินดีเนาะแล้วขออวยพรส่งกำลังใจให้กับ
ค่ะ ค่ะส่งกำลังใจ ค่ะ
คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่จะเปิดฤดูกาลในคืนนี้นะครับขอให้ปังๆหมานๆกันทุกคนเลยนะครับแล้วก็ขอให้แสดงได้อย่างราบรื่นปลอดฟ้าปลอดฝนนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ราบรื่นค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ